หมุนไม่ช่างมัน
เอานะ
อ่าคุณไหน
หมุนหมุนให้เข้าก็หมุนอย่างเดียว
วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่ง
ปล่อยปล่อยปล่อยวิ่ง
หมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียวคือปลามันสู้อยู่ช่างมัน
ท่าสวยๆนะท่าสวยๆนะกำลังอัด
หันปลาแดงแล้วหมุนอย่างเดียว
หมุนอย่างเดียวมันไปทางไหนเราไปทางด้วยมันไปทางไหนเราไปด้วยมันไปไหนเราไปด้วย
อ่าหมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียว
อันนี้
ตรงนี้ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดแค่ไม่ต้องหยุด
ปาพื้นเป็น หมุนหมุนอ่ะอ่ะ
หมุนเรื่อยๆฟรีก็ไม่เป็นไรฮะฟรีก็ไม่
หมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียว
เราหมุนเนี่ย
เป็นไร
เข้ากล้องอยู่นะ
เอาชัวร์เอาเอาแบบได้ตัว
ปาปื้นหมุนหมุนหน่อยดูนะหรือว่าพันละ
หมุนอย่างเดียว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 เอาตัว
พันปาปื้นพันในคันนี้ละ
นี่เขาเรียกเรียก
ฮะคันนู้นก็เอาด้วยเหรอ
มันพันมันพัน
ไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
ปล่อยไป
หมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียวป้องหมุนอย่างเดียว
ตอนดูนะผมดูอันนี้ อ่าคนเหอหมุนอย่างเดียวอินทรีเราหมุนอย่างเดียวเรางับงับไม่ได้มันติดแก้มติด
อ่าหมุนอย่างเดียวคุณเหอเขาเข้าใจแล้วเขาเขาโดนไปหลายทีแล้วคุณเหอ เขาโดนไปหลายทีแล้ว
แต่คุณป๊อปยังไม่ค่อยเข้าใจ
ยังยังหมุนอย่างเดียวอ่าหมุนเงี้ย
หมุนอย่างเดียว
อันนี้เครื่องบนก่อนฮะนี่เครื่องบน
ปะปะเพื่อนหมุนนี่น่ะเนี่ยพัน แม่อันนี้ไม่น่าพันประแดงสิ
หมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียวอ่า
อ่าคุณคุณเหอคันตามสายนะครับตอนเย็นเรื่อย
นะฮะ
เหอลูก
ๆนั่นแน่คุณเหอนั่นแล้ว
ป๊อกเดี๋ยว
หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจ
ป๊อกป๊อกมันเกี่ยวนะ
ฮะเดี๋ยวเกี่ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวเกี่ยว
ไม่ต้องสนใจ
อ่าหมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียว
หมุนเดียว
หมุนไปเรื่อยๆฮะตะกัวตะกัวเยอะถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
หมุนอย่างเดียว
ไม่เป็นไรหมุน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 
หมุนอย่างเดียวหมุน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 
หมุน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 อ้าว
เทนอย่าอย่าอย่าให้นั่นที่มานะป๊อก
หมุนหมุน ไม่ได้พันหมุนหมุนอย่างเดียวป๊อก
หมุนหมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียว
เริ่มเข้ามาแล้วหมุนอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วอย่างนี้ได้ตัวตัวฮะเอาตัว
เพราะว่าไปนี่ไม่ได้ไปเดี๋ยวเล่นมืออย่าไปดันเบรกถ้าดันเบรกปุ๊บเดี๋ยวเรียบร้อยเลยหมุนอย่างเดียว
นั่นแหละ
เราไม่รู้มันกินโดนตรงไหน
อ่าหมุนอย่างเดียว
อ่า
เราไม่รู้ว่าติดตรงไหน
ใช่ฮะ
ปลาปลาฉบเหยื่อไง
อ่าล้างล้างล้างอ่านั่นแหละ
นั่นหรือเปล่านะ
ปลาฉบเหยื่อ
ไอ้ไอ้ไอ้ลูกนั้นใช่ปะ
ปล่อย
อันนี้
อันนี้
มันปล่อยมัน
กำลังขึ้น
ไม่หมุนพันพัน
อันนี้กันอ๋อพันเหรอ
หมุนมันหมุนตามมาเรื่อยๆขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นยังขึ้นยังขึ้นยัง ขึ้นยังขึ้นยังโอ้โห ขาวมาเจ้า
อ่า
จุงกับ
ไปเล่นของเขาเขาจะหันหันหัวตามสาย
มองไม่เห็นเลย
เรื่องของเหอ
โอ้ยบึ้มบึ้มปล่อยปล่อยปล่อยวิ่ง
ใจเย็นใจเย็นน้ำนะวิ่งเราหมุนอย่างเดียว หมุนอย่างเดียว
อ่าหมุนอย่างเดียว
เนี่ยเรือมาพอดี
เพราะเราปล่อยไกลดิ คันนี้ปล่อยไกล
ข้างหน้าปั่นประแดงเข้าเร็ว น้ำกำลังสวย
อินทรีย์โอ้โหขาวจ้ะ
ถอยหลัง
สวยใหญ่
โอ้โห
ไม่ต้องถอยอ่า
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนระวัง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 สายระวังสาย
ดูไปคัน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 ดูไปคันอย่าให้ติดอย่าให้ติด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนปอดูอยู่
อ่า
ยืดออกไปยืดออกไป เรือมาแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
โอ้เจ้าโอ้
ร้อย
เลยไอ้สาก
สวยมาก
ไอ้สากจบแล้วไอ้สาก ไอ้สากเจอตัวนี้ตัวเดียวจบ
ปล่อยไว้ไอ้ ไอ้ไอ้สากมันลงคุย
โอ้โห
โอ้สวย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 เฮ้ยเจ๋วเจ๋วเฮียเจ๋วเดี๋ยวตายแล้วค่อยถ่ายรูปแบบถือ
ไป
เห็นไหมหมุนไปอย่างเงี้ย
เนี่ยโชว์ได้แล้วครับเนี่ยโชว์ได้แล้ว
สวยสวย